ถ้าวันหนึ่งเขาเข้าใจหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะนั่นของเขาเอง มันเป็นความคิดของแต่ละคนนะป้าห้ามไม่ได้หรอกขนาดความคิดในครอบครัวป้าป้ายังห้ามความคิดเขาไม่ได้เลย ป้าจะไปห้ามความคิดคนอื่นมันไม่ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นก็ป้าไม่ได้มองอะไรไม่ดีนะที่ว่าบอกคืออะไรที่ไม่ดีที่เป็นทำร้ายความรู้สึกของป้าป้าจะก็จะแบบปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปไม่ได้โกรธไม่ได้เคือง
วันนั้นผมก็ วันนั้นก็ถามก็ถามป้าแตนแหละว่าว่าทำไมป้าแตนถึง ผ่านมาได้หรืออยู่อยู่กับสิ่งที่คนเขาด่าว่าเราได้อะไรเงี้ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าผมไม่เป็นป้าแตน แล้วผมก็คงจะผ่านได้ลำบากหรืออาจจะผ่านไม่ได้เลยหรือหรืออาจจะแย่ไปเลยแล้วผมก็ไม่คิดว่าการที่เราไปว่ามาตั้ง ว่าป้าแตนมาตั้งนานเนี่ย ผมก็เข้าใจป้าแตนว่าป้าแตนไม่มีใครที่อยากจะให้เรามามามาว่ากันหรือ อ่าไม่มี คือเอาจริงผมก็ไม่ได้มีเรื่องกับป้าแตนโดยตรงเพียงแค่เมื่อจุดเริ่มต้นผมมากับหมอปลา หมอปลากับป้าแตน จากกันด้วยดีหรืออาจจะเข้าใจกันอยู่แต่ว่าผมเป็นเด็กผมมาแบบเนี้ยผมไม่ควรที่จะเอาเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อไปผมก็คิดแบบนี้
เป็นไร ไม่หรอกมันผ่านไปแล้วอะไรอย่างหนึ่งพี่ก็เป็นสื่อด้วยการทำอะไรตรงกลางเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแหละแล้วก็ ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเพราะว่าจะโกรธคนนู้นคนนี้นะคือ เอาง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นป้าหรือคนอื่นที่มีปัญหานะ มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่กับกับตัวเรามากเกินไปเนี่ยเรื่องของเราเนี่ยเราจะไปไหนไม่ได้เลย เพราะนั้นปัญหาของคนอื่นก็คือของคนอื่นไปของเราก็คือ ดูที่เราว่าปัญหาเราคืออะไรแล้วก็ ทางที่จะไปเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะไปได้โดยที่แบบไม่ต้องเอาคนอื่นมาพ่วงหลังอะไรมากมาย ทุกคนมีปัญหาหมดแหละปัญหาครอบครัวแต่ว่า คือป้ามองอย่างหนึ่งสำหรับสำหรับตัวป้าในเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือป้ามองแค่ว่าคนในครอบครัวป้าก็ยัง ไม่ได้คิดเหมือนป้าไม่ได้คิดแบบอันเนี้ย ป้าจะเอาความคิดคนอื่นมาใส่กับเราทำไม แต่ถ้าความคิด
เอาง่ายๆคือครอบครัวป้ายังไม่รักป้าเลยเอาแค่นี้พอเออ
อืม คือ ไม่เข้าใจคือแบบว่า คือ
ตรงไหม
คนในครอบครัวเราก็ยังบังคับความคิดเขาไม่ได้
โอ้
เราจะไปบังคับความคิดของคนอื่นเป็นไปไม่ได้
อ่ะ พี่ถามหน่อย นึกยังไงถึงอยากขอโทษป้ากับลุงเมื่อวานที่คุยพี่ว่าไงคุยกับป้า
เอ่อ
มันคือตาบาปอะไรลองคุยดิลองอธิบาย
ด่า
อะไรก็พอแล้วมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือพูดพูดได้
คือ
เอาเอาโอเคนะ
เลยครับพูดพูด
ฮะ
โอเค
เลยพูดเลยคือคือ คือด่า
ไอ้กะจี้แล้วเกินพอแล้ว
ด่าลุงกับป้าแล้วมันก็รู้สึกมันก็รู้สึกผิดนั่นแหละแต่ว่าที่
ไม่ใช่อยากให้เขาพูดไงว่าเขา
สมอนอย่ายกสูง
ทำ มาทั้งหมดเนี่ย
นิดหนึ่ง
ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะความคิดส่วนตัวเรา
อืม
เป็นความคิดส่วนตัวเราก็ เอ่อ เอฟ ซี มีผลจริงๆครับ เอฟซีถ้าเกิดว่าอย่างวันเนี้ย
หนิงมีแล้วขอเข้ามากูนะหนิงนะ
อย่างเมื่อคืนที่ผมพูดว่าจะมาขอโทษป้า
หนิงมีอะไรจะขอโทษป้าไหม
ผมยินดีให้ทุกคนเลิกถอนติดตามผมไปเลยนะแล้วก็ไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมาดูผมเลยเพียงแค่ว่าผมจะมาขอโทษกับลุงพลกับป้าแตน
ไอ้เทพอะ
วันหนึ่งที่ผมไม่ด่าลุงพลป้าแตนแล้วพวกคุณคุณบอกว่าคุณศรัทธาในตัวผมเพราะว่าผมด่าลุงพลป้าแตนเพราะนั้นคุณไม่ได้พูดความจริงแล้วล่ะไม่มีใครศรัทธาในการด่าไม่มีใคร
เหรอ
ใช่
ศรัทธาคนในการทำร้ายคนแน่นอน ผมคิดว่าพวกนั้นไม่ได้จริงใจอยู่แล้ว
เชื่อไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยป้าก็เคยทัวร์ลงมาสักหลายครั้งนะสองสามครั้งคนหายไปแบบบางทีก็เกือบหมื่นบางทีก็อะไรแต่ว่าเราก็ต้องยึดว่าตัวเราเนี่ยทำสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่ดี เขาทำทุกวันทุกวันทุกวันทำทุกครั้งเนี่ยพอเขาเห็นหลายๆคนเห็นเขาอาจจะกลับมาทำความเข้าใจกันอีกใหม่ก็ได้
ครับ
การที่ว่าทัวร์ลงหรือคนหายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ว่าเราเนี่ยยังเสมอต้นเสมอปลายในสิ่งที่เราทำสิ่งดีๆไหม
ครับ
แค่นั้นแหละ
ไม่ได้ห่วงว่าคน
ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะต้องกลับมา
ไม่ได้ห่วงว่าคนจะหายไม่หายนะแต่ว่าผมห่วง
อืม
ห่วงว่าป้าจะจะรู้สึกยังไงกับผมนั่นเองเพราะว่าการการที่ผมมาขอโทษ
ไม่
วันนี้วันเดียวมันไม่สามารถที่จะเทียบได้กับสิ่งที่ผมด่าป้ามาสามปี
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
จริงๆป้าก็เขาบอกว่า เจ็บไหมที่คนเขาด่านะก็เจ็บเหมือนกันนะแต่ว่า มันเป็นภูมิคุ้มกันของป้าแล้วแหละ ว่าจะเจออะไรมากกว่านี้ เราก็พร้อมสู้พร้อมลุยอยู่แล้ว
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องห่วงเราคือป้าเป็นคนที่ไม่ ไม่ใช่ว่าจะ ติดอะไรพวกนี้ ป้าก็ตุ๊กติ๊กก็มีครอบครัวเพราะป้ารู้ทุกคนก็ต้องทำมาหากินทุกคนที่ว่าด่าที่ว่าช่องช่องที่ด่าช่องที่อะไรพวกเนี้ยก็เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้นะอาจจะไม่เยอะเท่ากับเรายูทูบเบอร์ที่เป็นแบบว่าอันเนี้ยแต่ก็ สุดท้ายแล้วคงไม่มีใครด่า คนคนหนึ่งหรือใครต่อใครที่เราไม่รู้จักได้ตลอดชีวิตหรอก เพราะนั้นเราก็ เอาตรงที่เราความเข้าใจเราตัวเราเนี่ยเอาออกมาก็ต้องบอกยูทูบเบอร์ว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ย เราไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยเอาตัวของเราออกมา มันก็จะเดินไปเรื่อยๆเอง ไม่เป็นไร
นี่นะคะตุ๊กติ๊กได้มา
อืม
ผมขอโทษ
ป้าแล้วก็
ลุงจิมมี่ด้วยนะครับ
มา
ลุงจิมมี่
นี่นี่
ขอโทษพี่ด้วย
ค่ะให้อภัยที่ไม่ได้จำที่คิดว่าแต่ละคนเอาคอนเทนต์ออกมาใช้
ขอโทษนะครับ
อืม
ป้า
ป้าสมรผมก็เคยว่าอยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ขอโทษด้วยครับ
ที่พี่อยู่ได้ทุกวันนี้ที่ใช้ของป้าแตน
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
นะคะคือว่า
ขอโทษทุกคนนะครับ
อ่าไม่คิดจะคอนเทนต์ไปด่า
พวกเราให้อภัยค่
ให้
เรา
ะ
อภัยค่ะ
เอาตรงนั้นไป ไปเลี้ยงครอบครัวอันนี้คิดเหมือนป้า
รู้ไหม
ขอโทษได้ค่ะผิดแล้วขอโทษคุณติ๊กไม่เป็นไรค่ะ
ขนลุกเลยนะ เนี่ยดูสิขนลุก
ไม่เป็นไรค่ะ
ขออนุญาต
เลยนะเพราะ
เรา
เข้าเสียง
ว่า
คนไทยด้วยกันค่ะให้อภัย
นะครับ
มาขอโทษ
กันค่ะ
ป้า
นะครับเอานะครับ
หน้าหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แจ้งให้
ยังไม่ได้
ได้
นะครับพี่น้อง เอฟ ซียูทูบเบอร์เราทราบนะครับว่า
ด่า ทำได้
เราจะนั่งล้อมวงนะครับหันหน้ามาทาง
ใช่
ใบสีนะครับ
ใช้ใช้ชีวิตเหมือนป้าแตนได้ทุกอย่างจะผ่าน
ส่วนท่านพราหมณ์นะครับจะ
นะ
ยาย
นั่ง
ไม่พี่ถึงไม่พี่ถึงไม่
คือ เอา
ด้านทิศ
ตอบโต้พวกเราอ่ะ
จริงไหมเชื่อไหมว่ายายป้าเนี่ย
เหนือนะครับลุงพลนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ยายป้าตั้งแต่ป้าตัวกับยายป้ามาเนี่ยแกไม่เคยว่าใครเลย
นะครับ
แก
นี่นี่
ก็แบบ
พิธีนะครับที่ที่แจ้งให้ทราบเพราะว่า
ยิ้มอย่างเดียวเลยแกแบบว่า
เลยไม่เคยตอบโต้
พราหมณ์ท่านแจ้งมา
พี่ไม่เคยตอบโต้
มันเป็นความรู้สึกที่
แบบนี้นะครับ
ครับพี่
และเป็นคนนั่งหัวเราะด้วย
เพราะว่าท่านดูตามกำลังวัน
นะคะใช้ชีวิตกับป้า
ไม่ได้
นะครับว่าเราจะนั่งแบบไหน
เอาคำของป้าที่เรามาอยู่กับป้าเราเอามาใช้กับชีวิตประจำวันเราทุกๆอย่างที่เสียหาย
เมื่อเมื่อวานเมื่อวาน ไปคุยกับลุงพลที่ ห้อง ที่โรงแรม ผมก็ไม่รู้ว่า
ลุงแกเป็นคนปากตรงนั้นแต่ว่า
แต่ สิ่งที่ เราสำนึกผิดเข้าไปใหญ่ก็คือว่าเขาไม่ได้จดจำในสิ่งที่ เราด่าเขาเลยเขาไม่คือเขาเขาเขารู้แหละเขาไม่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 ใส่ใจ
คือบางทีจริงมันเหนื่อยอย่าไปจำเลย
อ่า ทีนี้ว่าลุงพลบอกว่า
ทำให้ตัวเองเหนื่อยเพิ่มเติมอีก
ลุงพลบอกว่าผมจำผมอยากจำเฉพาะตอนที่
ค่ะต่อ ค่ะ
คุณไปช่วยผมขับรถขับรถไปกับธุระ
เกิดการขอโทษนะคะบ่าว
ลุงพลจำตรง
ได้ไง
น้องป้า
นั้นตั้งแต่เรานั่งหลังกระบะด้วยกัน ในวันนั้นผมจำภาพนั้นมากกว่า
คือมันเป็นอะไร ก็เหมือนที่
แต่น่ารักมากค่ะป้าแตนให้อภัย
ที่เราพูดกันนี่แหละคือความรู้สึกง่ายๆเลยอ่ะ ตัวเราเองมีปัญหาปัญหาเรามีปัญหาอยู่แล้วเราจะเอาปัญหาอย่างอื่นมาใส่เรา ให้มันหนักเพิ่มเติมทำไมของเราก็หนักอยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่ปัญหาของป้านะคือแต่ละคนเนี่ย
ขอโทษนะครับ วันนั้นที่ จริงๆผมก็มา
จะขอโทษ
นั่ง นั่งหลังกับอาทิตย์มาด้วยกันก็ไม่น่าจะมาทำคอนเทนต์ทำร้ายกันผมขอโทษอาทิตย์
ทั้งหมดนั่นแหละ
ทั้งหมดอะไร
ทุกคนนั่นแหละ
ไม่หรอกป้าก็เชื่อว่าเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ถือว่าที่ที่ชิดถือว่าเป็นเพื่อนกกอกคนแรกเพราะว่าผมก็นั่งหลังกระบะ
ยุคแรกๆนะยุคแรกๆก็บ้าง
เออ หลังขดหลังแข็งมาด้วยกัน
เอาจริงๆ แต่คือคือเราจะบอกว่าทุกวันนี้เราคือผู้ต้องหาที่สังคมส่วนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะอะไรเงี้ยป้าก็เชื่อว่าเวลาจะพิสูจน์ตัวเราแล้วเราก็รอเราก็รอพิสูจน์ตัวเราเองอยู่
ไม่คิดว่า
ลงทานพร้อมเลยยังครับ
เพราะนั้นอ่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป วันนี้เขาไม่เข้าใจวันหน้าทุกอย่างมันพิสูจน์ได้เขาคงจะเข้าใจ ไม่ล่ะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราจะไปคิดอะไรมันปวดหัวล่วงหน้า
เพราะว่า เพราะเพราะว่าที่พวกผมอยู่ตรงนี้นะ ผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปด่าแล้วเพื่อจะหาตังค์เข้ากระเป๋า พวกผมทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆพวกผมอยู่นี่พวกผมก็ยังพออยู่ได้ โดยที่ไม่ต้อง
แต่ถ้าถ้าเราทำคลิปแบบ
คือมันก็ต้องเออมันก็ต้องรอสักวันอะ
ที่แบบ วิจารณ์เป็นเหตุเป็นผลตรงกลางอะไรเงี้ยมันก็ไปได้เรื่อยๆนะไปได้ทั้งสองฝ่ายด้วย
ที่เขาจะเข้าใจ
พี่ไปดูนะพี่หัวเราะนะเธอด่าเราพี่นั่งหัวเราะนะ
ไม่ได้
คิดได้ยังไง
ไม่หรอกบางทีก็หมั่นไส้นะ
ใช่ไหมก็
บางทีอะเดี๋ยวอย่าให้เจอ
บางทีก็หมั่นไส้นะ
ไม่หรอก
ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์ขอโทษพี่ขอบคุณที่ไม่ได้คิดอะไรนะคะยังยังปาหนุ่ยพี่บอกไม่เคยคิดกับปาหนุ่ยนะ
แจ้งพี่น้องเอฟ
พูดแล้วก็นั่งขำ
ซี นะครับและสื่อมวลชนท่านนะครับ
ก็ ยกโทษ